ใช่
พ่อรู้สึกยังไงบ้างครับ
มองรู้ว่าเอ้ยการให้คะแนนไม่ให้เราเลยว่ะทั้งที่เขาเนี่ย เสียเรานะ
เขาก็โดนเขาก็โดนแต่ว่า
เราทำได้นะแต่เขาไม่ให้ประมาณนั้น
เขาไม่ได้ยก
ถ้ายกสามก็ให้เราสักยกหนึ่งอ่ะมันจะพอได้ลุ้น
เออ
ให้ไปได้สิ ให้คนเดียวไม่มีประโยชน์ไปยาว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ฉันบอกคุณแล้วมาต่อยต้องต่อยให้ทะลุตากัน
ไม่ใช่โน้ยพูดกันที่เราทำเต็มที่แล้วเนี่ย
แต่เราทำเต็มที่แล้วค่ะ
ถามว่าถ้าต่อยเวทีอื่นเราชนะ
ตัวคะแนน
ชนะ
แก้มือไหมฮะ ภาคสาม
ได้อยู่มีโอกาส
ได้ค่ะได้มีโอกาส
เออไฟต์นี้มันคาใจนะเสมอกันมา1-1
ค่ะ
มีอะไรอยากบอก FC หน่อยไหมครับ
ค่ะก็ทำเต็มที่แล้วขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไม่เป็นไรกีฬา
มันต้องออกชัดกว่านี้หน่อยผมว่าแต่
เยี่ยม
ตัดทิ้งเลย
ยกสามเรา
ตัดทิ้งเงินค่ะ
เราได้เลยหรือไม่ได้ เราได้
แต่ยกสามมันได้ยกสามเราดีกว่า
ใช่
แต่ถ้าเราแค่เป็นตัวถอย แต่ว่ายกสามอาวุธเราชัดเจนกว่าเยอะ
ใช่ใช่
ทั้งบิดล้มทั้งอะไร
จุดพลิกผันอยู่ตรงไหนคิดว่า
อยู่ที่ยกสามผมว่า
ยกสามครับพี่
ยกสามอ่ะ
ยกสามถ้าให้ผมชนะ 4-5 กำลังใจน่าจะมี 1-2 ก็ไม่ต้องพูดถึงเรา
อ๋อ มันเหมือนปิดประตูไปเลยอะไรบางอย่างไปเลยนะ
ใช่ถูกต้องครับยกสามเราก็มองว่าเราไม่แพ้ด้วย
อืม
กรรมการให้คะแนนเดียวให้คนเดียวมันก็ยาก ก็กลับมายากครับ ไม่เป็นไรครับ มีโอกาสต่อยกันใหม่ได้ครับ
อืมใช่ใช่
แพ้ชนะคนละครั้ง
ลองมือ
ผมมองว่ายกสามถ้ากรรมการ ถามว่าถอยเราก็ถอยจริงแหละแต่ว่ายกสามเราก็ดูชนะ
อืม
เราก็ดูชนะ
สอง
อืม
แล้วทั้ง
ยกเราแพ้เขาจริง ถ้ามองตามภาพนะยกสามถ้าเราชนะ 4-5 เรายังเร่งยังมีกำลังใจไงพอสามยกมันก็ อย่างที่รู้ครับ
อ๋อ
ต้องมีถึง7 ยกก็ถึงจะชนะเขาใช่ไหมล่ะแพ้3 ยกชนะ4
<laughs> เออเออเออ
ยกใช่ไหม
เออ
ไม่เป็นไรครับ
อืมอันนี้เราเจ็บอะไรบ้างครับ
เอาไว้
เราเจ็บอะไรบ้างปะครับ
ไม่มี
ไม่มีนะโอเค
พร้อมกลับมาสู้ไหม
ฮะ
พร้อมกลับมาสู้ เนาะ
ได้ค่ะ
โอเคเอาใหม่ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะกีฬาค่ะ
ครับ